สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมคือเก่านะครับเนาะกับช่องศรัณย์ ชาแนลครับผม มื้อนี้ผมกะสิมาสอน การม้วนชายเสื้อเชิ้ตครับผมด้วยตัวนี้ครับ อันนี้เป็นช่องช่องหน่อยนะครับ สี่ หนึ่งทับสี่ครับ ช่องม้วนชายครับ อ่าไส้เสือเชิ้ตครับผมกะเนี่ยน้อยๆแบบนี้ครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมยกให้เบิ่งนะครับเด้อ เนี่ย ไส้ก็สิประมาณนี้ เนี่ยเอาเห็นบ่ครับ ม้วนชายตัวนี้ไอ้ที่คลิปก่อนๆที่ผมลงก็คือเป็นเป็นม้วนชายของ อ่าชายตรงอันนี้สิเป็นเขาเอิ้นว่าชายโค้งเนาะครับเนาะโค้งของเชิ้ตเนี่ยครับเนี่ย เป็นชายโค้งแบบนี้ อ่ากับอ่าวิธีเน่าปก ปกตัวเนี้ย นี่เขาเอิ้นว่าปกเชิ้ตเนาะครับเนาะนี่ปกเชิ้ต ที่ผมเคยลงไปเป็นปกอ่าข้อข้อจีนครับ อันนี้จะเป็นปกเชิ้ต ปกเชิ้ต สิประมาณนี้เด้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อ อ่ะไปไปเบิ่งกันเด้อนะครับเนาะ ครับผมมาเบิ่งกันได้ครับ ขั้นตอนเน่าปกครับผม อันนี้เป็นปกเสื้อเชิ้ตเด้อครับเด้อ ขั้นตอนในการเน่า ปกมาว่างทับกับตัวเสื้อแล้วก็ ย่ำตรงปลายมันครับ เพื่อบ่ให้มันแตกไม่ได้เอาเอาออกมาขอบ คันบ่ย่ำถ้าว่าบ่ย่ำนะมันสิแตกครับ เน่าให้มันชิดๆกับข้อล่างครับผมปลายปลายเข็มเอาเข็มมันชิดๆกับข้อล่างครับผม หรือว่าปกล่างนั่นเองครับ ตัวแรกได้เอาไปแล้วตัวสองตามมาครับ เบิ่งกันอีกรอบหนึ่งครับผม ก็เฮ็ดคือเก่าครับ ก็คอยย่ำมาเรื่อยๆครับผมคอยเหยียบมาเรื่อยๆจนสุดเลยครับ เรียบร้อยตัวที่สองครับ ขั้นตอนต่อไปก็ จะขอบเนาะครับเนาะขอบหรือว่าทับ ทับปกนั่นเองครับ อันนี้ก็คือการเน่าเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าขั้นตอนต่อที่ ต่อไปก็คือจะเป็นทับ นี่คือการทับเนาะครับเนาะ เบิ่งกันไปช้าๆเด้อครับเด้อ การทับก็คือ อ่า เราดันเส้นด้ายที่ว่าเราเนาไปเหยียบไปบางหันบ่ให้มันโผล่ออกมาครับ มาฮอดตรงนี้ก็ต้องหยุดไว้ก่อนเพราะว่าต้องเสียบใส่หรือว่าใส่ใส่เข้าไปครับ ถ้าบ่ยัดด้ายเข้าไปมันมันหนาเส้นด้ายมันสิหย่อนออกมาหรือว่ามันสิโผล่ครับ มันสิเฮ็ดให้เสื้อหรือว่างานออกมามันบ่สวยครับ ลูกค้าก็สิบ่ค่อย แฮปปีปานใดครับ ถ้ามันเห็นเส้นด้ายครับ เรียบร้อย ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นม้วนชายเนาะครับเนาะ เบิ่งกันเด้อครับ ชายน้อยครับผม ครับผม เป็นจังไดครับอ่าที่ต้นคลิปที่ผมสอนเกิดกับอ่า เน่าปกหรือว่าขอบปกเชื้อเชิดครับผม เพราะสิเข้าใจกันอยู่เนาะครับเนาะพี่ๆน้องๆทั้งหลายครับ ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมในเด้อครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ